สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับ ตอนนี้นะครับทุกท่านอยู่ในเกม FIFA 20 นะครับผมเป้ยนาเวงนะครับ จะพาทุกท่านครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอล FA ครับนัดชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับพบกับเลสเตอร์ ซิตี้นะครับผม การจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาครับผมใช้เกม FIFA 20 นะครับ แล้วก็ตั้งค่าให้ AI แข่งกันเองนะครับโดยผมเป้ยนาเวงนะครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผม รักใครเชียร์ใครชอบใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะฮะ คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกะผมก็ขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ขอฝากช่องด้วยนะผมช่อง NAWENG ROVER นะครับแล้วก็แฟนเพจนาเวงเกมเมอร์ครับนาเวงโรเวอร์นะผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่ไม่กดติดตามช่อง NAWENG ROVER ถ้ารับชมแล้วถูกใจชอบใจก็ฝากกดติดตามช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับ เอาครับทั้งสองทีมครับทำการสัมผัสมือครับหรือว่าทักทายกันก่อนเริ่มเกมการแข่งขันนะฮะ และนี่คือรายชื่อครับผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งนัดชิง FA ครับเป็นนัดจำลองขึ้นมานะฮะเพื่อนๆ มาดูครับว่าถ้าแมนยูกับเลสเตอร์ครับเจอกันในรอบชิงชนะเลิศ FA ครับผลจะเป็นอย่างไรนะฮะ และนี่ทางฝั่งของเลสเตอร์ ซิตี้ครับ line up ครับมาหลบ 4-3-3 นะฮะ แนวรุกมีเปเรสครับวาร์ดี้แล้วก็แฮร์รี่บาร์นนะฮะ เอาละครับทั้งสองทีม เริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะ คู่ชิง FA ครับระหว่างแมนยูกับเลสเตอร์ซิตี้เริ่มต้นแล้วนะครับ แมนยูครับวันนี้มาในชุดเสื้อสีแดงครับเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวาส่วนทางเลสเตอร์ครับ มาชุดเสื้อสีน้ำเงินครับบุกจากขวาไปซ้ายฮะ ครับตัวจริงของแมนยูครับเซนเตอร์แบ็กคู่นี่เป็นทางฝั่งแม็กควายกับอิลิกไบยี่นะฮะ แนวรุกสามประสานครับมีดานิเอลเจมส์แรดฟอร์ดแล้วก็มาซิยาวฮะ บิสกาครับได้บอลจังหวะนี้ ยังมาได้บิสกาล็อกคืนขวา ไหลมาที่เจมส์เจมส์คืนบิสกา บิสกาแตะเข้าในไหลเข้ากลางโอ้โหติดซูคุณยูนะฮะ เอานี่เลสเตอร์จ่ายบอลพลาดนะฮะมาซิยาวซัดลูกนี้เรียบร้อยกับ1-0โกล ชูโท โอเลสเตอร์จ่ายบอลพลาดกันเองนะลูกนี้ โอ้นี่ครับ จ่ายให้เฟอร์นันด์เดอร์เฟอร์นันด์ก็ไหลที่มาซิยาวซัดด้วยขวาเรียบร้อย1-0 เอาครับแมนยูนี่ขึ้นนำเร็วนะฮะ ในนาทีที่8ครับจากมาซิยาว
Goal for Manchester United,
อัพเลสเตอร์ตอนนี้งานหนักนะฮะ
number 9,
เป็นฝ่ายตามหลังนะตอนนี้เลสเตอร์
Anthony
แมดิสันฮะ มาที่แฮร์วี่บาน คืนมาที่ชิเวล เอ็นดีดีครับ มาที่ชิเวล แฮร์วี่บานเอากักกันนะฮะโอ้โห แมดิสันฮะมาที่ชิเวลแทงมาที่แฮร์วี่บาน แฮร์วี่บานนะ คืนมาที่ชิเวล วางเข้ากลางลูกนี้โอ้โหเพื่อนเล่นยากนะชิเวลเอาครับเป็นบอลของแมนยู บิซาก้าครับเข้ากลางมาเฟรด เจม บิซาก้า ไหลเข้ากลางพลาดครับวาร์ดี้ตัดได้นะ ยูริเตอร์มันนะปัดด้านซ้ายที่เฮฟวี่บาน แมดิสันเล่นกับบานฮะ แมดิสันวาร์ดี้ไหลมาที่ยูริเตอร์มันมาที่ทางด้านยูริฮะ โอ้พลิกไม่ได้ต้องคืนมาที่ NDD นะฮะเลสเตอร์ NDD โดนลุมครับมาที่ยูริเตอร์มันตอนนี้เลสเตอร์ค่อยต่อเกมขึ้นมานะ แมดิสันนะโอ้โหต้องย้อนมาตั้งใหม่นะครับเลสเตอร์โอ้ข้างในมันเต็มนะชุดสีแดงเพียบเลยอ๋อจังหวะสวนกลับของแมนยูแม่ไม่ได้ครับเลสเตอร์ได้บอลคืนมาอีกครั้งหนึ่งฮะ แมดิสันมาตซาที่แฮร์วี่บาน ขออภัยเป็นชีเวลนะ อาจเซ่เปเรสเล่นกับวาร์ดี้เปเรสซัดด้วยขวาตามน้ำลูกนี้บอลหลุดนอกกรอบไปเยอะตรงนี้มั้ย ถือว่ายังจบสกอร์ได้ครับเลสเตอร์ซิตี้นะฮะ ลูกตั้งเตะของแมนยูครับดาวิดเดกิอา เล่นสั้นครับไหลไปที่อิลิกบายี่ บิซากาครับเฟส เฟสไหลมาบิซากาเจม เฟอร์นันด์ครับโยกนั้นซ้ายที่แรดฟอร์ดนะฮะ ลูกนี้ทันครับแรดฟอร์ด เลี้ยงจีเข้ามาแรดฟอร์ดนะดวลกับเปล่าคืนมาที่วิลเลียม ถึงเส้นหลังตรงนี้ได้เปิดนะวิลเลียมยังไม่เปิดลูกนี้มาเสาไกลแต่แคสเปอร์จะไม่ขึ้นตรงนี้ ปัดออกหลังไว้ได้ก่อนนะฮะ ภาพช้าของเปเรสยิงลูกนี้นะ แมนยูได้ลูกเตะมุมครับ เฟสฮะให้มาที่เจมส์เปิดลูกนี้มาเข้าหัวป็อกบาเรียบร้อยครับ2-0โกล ชูโท ชมภาพช้านะโอ้โหแมนยูตอนนี้ขึ้นนำ 2-0 นะฮะเดี๋ยวเปิดลูกนี้มาโอ้โหเต็มหัวป็อกบาลูกนี้เรียบร้อยครับ2-0เอาคือเอานะครับป็อกบานะ เอาครับเลส เตอร์นี้งานหนักเข้าไปใหญ่ตอนนี้โอ้โหโดนไป
Goal for Manchester United.
2-0 แล้วนะ
Number 6, Paul Pogba.
แมดิสัน ที่เอดีดีครับไหลมาเอาลูกนี้โอ้โหสั้นไปหน่อยนะ แมดิสันฮะ ที่ยูริเตอร์มัน มาด้านขวาที่เปเรสริคาโดเปล่าจะไปเองนี้ครับติดแรดฟอร์ดนะ เลสเตอร์ยังได้ทุ่มนะครับ เปเรสลูกนี้เอากับปั๊มบอลนะได้ครับเปเรสฮะ เอาเป็นแม็กควายครับที่ตามมาสกัดบอลไม่ได้จังหวะสุดท้ายฮะ เฟรดครับ เฟรดไหลเข้ากลางมาที่ป็อกบา วางยาวๆด้านขวาที่แดเนียลเจมส์แต่บอลมันแรงไปหน่อยนะฮะ โอ้เปอร์เซ็นต์กลางของบอลนี่เลสเตอร์ของบอลเยอะกว่านะแต่ว่าเป็นรองเรื่องสกอร์ฮะ โดนไป2ลูกนะเลสเตอร์ซิตี้ ชิเวลครับบานคืนที่แมดิสัน ไอ้บางครับยกเข้ากลางลูกนี้ฮะที่ยูริเตอร์มัน โยเซ่เปเรสคืนมาที่ริคาโดเปล่า ไหลเข้ากลางมาที่ยูริเตอร์มัน เปเรสลูกนี้กัดฉากหลบทางด้านวิลเลียมมันโดนสอยจากด้านหลังโอ้โหลูกนี้น่าจะโดนใบเหลืองอย่างต่ำฮะวิลเลียม ใบเหลืองครับวิลเลียมโอ้โหลูกนี้แม่ บอลไปได้ครับแต่คนไม่ให้ไปนะฮะลูกนี้เนี่ย โอ้โหลูกดอกเดียวอยู่ครับ เปเรสนี่หน้าคว่ำมาเลยฮะลูกนี้ เอาลูกฟรีคิกครับของทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ฮะ มาดิสันชิปลูกนี้มามาซิยาวโมงขึ้นมาที่ DKR นะฮะลูกนี้ DKR ครับ ดึงเกมช้านะฮะ แล้วก็สาดยาวมาด้านหน้าเลยฮะมาซิยาวเก็บบอลได้ครับจังหวะนี้โอ้โหงัดกันอยู่ฮะ เป็นบอลของแมนยู อับเลสเตอร์ดักได้ครับแต่บอลแถว2เป็นของแมนยูนะฮะ เอาครับวางด้านซ้ายครับที่แรดฟอร์ดฮะแรดฟอร์ดบอลลงสวยครับแรดฟอร์ดกระชากเข้ามาแล้ว ดึงเข้าขวายังไม่ผ่านลิคโดเปร่านะฮะ แรดฟอร์ดทุ่มมาที่เฟอร์นันด์ ให้มาที่แรดฟอร์ดครับ ดึงเข้าซ้ายสวยฮะเฟอร์นันด์ ใจตัวบังครับไขว้มาแรดฟอร์ดเข้ากรอบเขตโทษไหลมาเฟสจะยิงหูนี้ติดทางเมดิสันก่อนนะ เอาครับเป็นลูกเตะมุมของแมนยูนะครับในช่วงท้ายเกมของครึ่งแรก เจมเปิดลูกนี้ย่อยๆโค้งโอ้โหเอ็ดดี้ครับสกัดไม่ได้ก่อนนะลูกนี้ วันนี้กองเชียร์ของเลสเตอร์กับแมนยูนี่มาเต็มความจุของสนามเลยนะฮะ เฟอร์นันด์ฮะมีเจมส์ครับวิ่งไปขอบอลใกล้ๆนะฮะ เปิดมากลางประตูมาส ยาวขึ้นหงเน้นๆโอ้โห
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes
เอาครับ พูดสีครับทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก 3 นาทีนะแคสเปอร์ครับจะสวนกลับเร็วครับ
added time.
โอ้วาดี้เก็บบอลไม่ได้นะฮะ บิซากาตะลุยมาเองครับลูกนี้บิซากา ข้างในไม่มีใครครับตรงส่งที่มาซิยาวแทงมานี้เฟอร์นันด์ยิงตามน้ำโอ้โห แคสเปอร์ยังเซฟได้อีกครั้งหนึ่งนะ โอ้โหแล้วลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับแมนยู นี่ฮะ ซัดตรงนี้โอ้โห บอลมา ชนเสาแล้วก็โดนทางด้านแคสเปอร์ชไมเคิลนะฮะเอาเจมยกลูกนี้มายังไงฮะโอ้โหเมดิสันเตะสาดยาวขึ้นหน้ามาเลยฮะ โอตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ การจำลองแมตช์ฟุตบอลครับ FA ครับนัดชิงชนะเลิศครับระหว่างแมนยูกับเลสเตอร์ซิตี้ครับ ก็เป็นทางแมนยูครับออกนำ2-0ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับ เอาครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ เป็นทางเลสเตอร์ซิตี้ครับเริ่มเกมในครึ่งหลังนะฮะตอนนี้เลสเตอร์นี่โอ้โหงานหนักครับตามอยู่2ลูกครับตอนนี้ เอาครับวาร์ดี้ครับมีการบาดเจ็บด้วยนะตอนนี้แม่ต้องดูครับว่าวาร์ดี้จะไหวหรือเปล่าครับ ในอีก45นาทีที่เหลือนะฮะ เฟรดฮะได้บอล เฟรดมาเองครับ มาด้านซ้ายที่วิลเลียม ฮะ มาบ็อกบา แรดฟอร์ดครับวิลเลียมเข้ากลางมาที่เฟรดฮะ เฟรดมาที่บ็อกบาคืนเฟรดบ็อกบาครับเลยกับเฟรดแทงมาลูกนี้ที่เฟอร์นันด์ ไหลมาที่บ็อกบาครับยังไงครับลูกนี้ บ็อกบา โยกออกขวาโอ้โหเอ็นดีตรงนี้ยืนรออยู่แล้วนะฮะ เอาครับริคาโดเปร่าฮะ แทงมาที่เปเรสคืนริคาโดไหลเข้ากลางมาเอ็นดี แมดิสันฮะขอไปเป็นแฮร์รี่บาร์ฮะ แมดิสัน โอ้โหข้างในแมนยูเต็มเลยฮะตอนนี้ แฮร์รี่บาร์ครับด้านซ้ายเติมนะ แทงมาโอ้ล็อกข้างในสวยตรงนี้แฮร์รี่บาร์ เปิดลูกนี้มาโอ้โหเปิดไปไหนไม่รู้นะ เอาครับจังหวะ เก็บบอลของแมนยูฮะเฟอร์นันด์ด้านซ้ายมีแรดฟอร์ด เอาครับแรดฟอร์ดฮะ คืนมาที่บ็อกบาแทงมาที่วิลเลียม ฮะ วิลเลียมเส้นหลังแล้วยังไงฮะเปิดเลียดโอ้โหเปิดลูกนี้ เปิดออกไปเองครับวิลเลียม เอาแคสเปอร์ฮะเตะสาดยาวขึ้นมาเลยนะครับ เฟอร์นันด์ครับมาที่เฟร็ด มาด้านซ้ายที่วิลเลียม เข้ากลางมาเฟอร์นันด์ ครับโยกหลบมา2ไหลมาที่มาซิยาวคืนมาที่เฟอร์นันด์ป๊อกบาดึงเข้าซ้าย ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ3-0เรียบร้อยครับเกมนี้ครับแม่ สกอร์เริ่มขาดลอยนะฮะตอนนี้ เนี่ยภาพช้าฮะ เรียบร้อยครับ3-0เอาคือเอานะฮะ เอาครับเลสเตอร์ โอ้ตอนนี้ป็ อกบาครับโอ้โหป็อกบาตอนนี้มีลุ้นแฮตทริกนะฮะ
Goal for Manchester United, number 6, Paul Pogba.
ถ้าไม่โดนเปลี่ยนออกซะก่อนนะครับ รีเตอร์มัน นะมาที่แมดิสัน ชีเวลให้วิบาครับข้ามฟากมา จอห์นนี่แว่นนะฮะเอาจ่ายพลาดครับตรงนี้โอ้ ลูกง่ายๆก็กลายเป็นลูกยากฮะเอาครับแรดฟอร์ดนะฮะ แรดฟอร์ดถึงเส้นหลังแล้วเปิดลูกนี้มาชไมเคิลยังเซฟไม่ได้ เอาครับแมดิสันมาที่ยูริตรมัน เปล่าครับให้ที่เอ็นดี แรดฟอร์ดครับตามมาสกัดบอลไม่ได้นะฮะเฟร็ดขึ้นมาที่ป็อกบาเลยครับตั้งใหม่ที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ ป็อกบา เฟอร์นันด์ครับยกลูกนี้ด้านขวาที่เจมส์ ฮะ เจมส์กระชากหลบหนึ่งฮะเจมไหลมาที่เฟอร์นันด์คืนเจม เฟอร์นันด์ครับยกลูกนี้มาเสาสองโอ้โหเปล่าถึงบอลก่อนนะฮะ บอลเข้ามือชไมเคิลนะตอนนี้เตะจะสวนกลับเร็วครับ วาดี้ยังเก็บบอลไม่ได้ครับแดนหน้านะฮะ ข้างหน้านี่มีวาดี้คนเดียวไม่ไหวข้างหน้านะ เอาครับมีการเปลี่ยนแปลงตัวเล่นนะฮะแมนยูครับถอดเฟสออกครับแล้วก็ส่งทางด้านสกอตแม็กโทมิเนลงมานะฮะ วิลเลียมครับทุ่มมาที่แม็กควาย แรดฟอร์ดครับ วิลเลียมมาที่ป็อกบา ป็อกบามาเองฮะป็อกบาผ่านหนึ่งด่านป็อกบามายาวๆยกออกขวาซัดลูกนี้โอ้โห ปั่นเน้นๆนะแต่บอลไม่ตรงกรอบลูกนี้ เอาครับเลสเตอร์ครับถอดยูริเตอร์มันออกครับแล้วส่งทาง พาเอสลงมาครับ แล้วก็ถอดเปเรสออกแล้วก็ส่งทางมาร์คออร์เบตันลงมานะฮะสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ โอกาสยิงแมนยู5ครั้งนะเป็น3ประตูส่วนเลสเตอร์ยังไม่มีโอกาสสับไกลครับวันนี้ อีแวนฮะที่ดีดี ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ ยังเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับออกนำ3-0นะครับ แรดฟอร์ดตบเข้าในโอ้โหยิงติดพาเอสฮะ แมนยูยังได้ทุ่มครับลูกนี้ อ๋อเฟอร์นันเดสครับโดนถอดออกครับแล้วส่งทางเปล่าลงมานะฮะ วิลเลียมครับ ทุ่มให้ใครเอาทุ่มที่ป็อกบาฮะ ป็อกบาเก็บบอลนะครับจิ้มมาที่แรดฟอร์ดคืนที่ป็อกบาอุ้ยลูกนี้สั้นไปนะครับเลสเตอร์ตัดได้ฮะ อีแวน มาที่เอดีดีไหลเข้ากลางมา เอ็นดีฮะ โอ้โดนบีบแล้วครับ เลสเตอร์โดนบีบเข้ามุมมันนี้ครับเอาครับพลิกบอลสวยครับมาที่แมดิสันวางยาวด้านขวานี้เอาครับมาร์คออไบตันนะโอ้โหแต่ป็อกบานี่ตามลงมาช่วยเกมรับไม่ได้อันนี้ เตะออกข้างไว้ก่อนนะ เป็นลูกทุ่มของเลสเตอร์ซิตี้ครับ ออกไปตันฮะ ทุ่มไกลแล้วครับลูกนี้ ดีดีไปโยนลูกนี้มาโอ้โหไม่มีอะไรวันนี้ครับแม่ ลูกเตะมุมของเลสเตอร์ครับ ช่วงท้ายเกมนะของครึ่งหลังครับ แมดิสันเปิดมาครับ เป็นบอลของเปล่าไหลมาที่มาร์คออไบตัน ออกไปตันนะพาบอลเลาะมันข้างไหลมาตรงนี้โอ้โหยังติดฮะ เอาเป็นลูกตั้งเตะของแมนยูครับลูกนี้ ดีครับสาดยาวขึ้นมาครับ แม็กโทครับมงมาที่ป็อกบา กรรมการครับต้นข้างหลัง 3 นาทีนะ
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
ป็อก บา คืนมาครับที่แม็กควายแม็กควายมาที่เปล่า ป็อกบาครับคืนที่เปล่าฮะ ไหลมาที่แม็กโทมิเน่ ออกบอลด้านซ้ายที่แรดฟอร์ด เอากรรมการทดครบ3 นาทีนะฮะแรดฟอร์ดโอ้โหแหวกมา2ครับแรดฟอร์ดอย่างสวยฮะ คืนที่วิลเลียมคอสเข้ามาโอ้โหนี่แรงไปหน่อยพวกนี้ เอาครับผู้สิงคโปร์ในเวลาการแข่งขันครับการจำลองแมตช์ครับฟุตบอล FA ครับนัดชิงชนะเลิศครับ ระหว่างแมนยูกับเลสเตอร์ซิตี้ครับเป็นทางแมนยูครับชนะไปด้วยสกอร์3-0ครับผม แล้วเพื่อนๆอยากชมที่ไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะผมวันนี้ผมเปิ้ลเองขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ